แต่รอบเนี้ยดูแลเราได้แล้วมันคือแบบสี่ปีผ่านไปมันมันเปลี่ยนไปเลยนะใช่กลายเป็นว่า
อืม
ดูดูแลแม่ยังไงครับแม่
ช่วย ช่วยหิ้วของ
อืม
มาจูงเราอะไรอย่างเงี้ย
คือความจริงแล้วอ่ะที่ไปอ่ะวันใหม่ก็เคยไปหมดแล้วแหละแต่ว่าไปในตอนนี้รอบนี้ไปในอายุที่มากขึ้นก็เหมือนกับว่าจะแบบสนใจอะไรมากขึ้นนะแต่ก่อนอาจจะไปแล้วรู้สึกว่าแบบบางที่ก็แบบเฉยๆแต่ตอนนี้ไปแล้วเอ้ยโอ้ว้าวมากขึ้นอะไรก็มีครับ
อืม
น้องน้อง request อะไรเป็นพิเศษไหมคะว่าทริปนี้หนูขอไปตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี
ป๊อป
หลาย
ไป
มา
อย่าง
นี่แหละไอ้ฟูจิอ่ะจริงๆฟูจิเนี่ยไป
เออก็มีปะเออ
วันใหม่ตั้งแต่ได้ไปเที่ยวเนี่ยไปมารอบนี้รอบที่สามแต่ทุกครั้งจะบ่น
อืม
อืม
บอกไม่ไปได้ไหมอ่ะภูเขาอะไม่มีอะไรเลย
อืม อืม
แต่ว่าไปโรงเรียนแล้วได้คุยกับเพื่อน
อ
อืม
โอ้ยฉันไปชั้นห้าชั้นหกมาโอ้โหทีนี้เฮียบอยอยากไป
า อ
เออเหมือนกับเขา
อยากไป
า
เขาเคยไปเรียนมาตอนปสามปสี่หรืออะไรประมาณนี้แหละไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับภูเขาฟูจิ
อืม
เขาก็เลยอยากไปเห็นแบบเห็นแบบที่แบบเขารู้เรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคือเคยไปแล้ว
ใช่
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็ทั่วๆไปตามภาษาเด็กครับไปสวนสนุกไปเล่นตู้คีบอะไรอย่างเงี้ยไปพาให้ไปช้อปปิ้งพวกอุปกรณ์เครื่องโขงเครื่องเขียนอะไรพวกเนี้ย
อา อืม
แต่แต่รอบเนี้ยดูแลเราได้แล้วมันคือแบบสี่ปีผ่านไปมัน มัน เปลี่ยนไปเลยนะใช่กลายเป็นว่า
อืม
ดูดูแลแม่ยังไงครับแม่
ช่วย ช่วยหิ้วของ
อืม
มาจูงเราอะไรอย่างเงี้ยเออแนะนำ ไปอยากไปทานอะไร เหมือนดูดูอะไรกับเฮียหน่องไปแล้วอ่ะ
อ่าแล้วก็เริ่มใช้พวกแอปพลิเคชัน
เออ
ใช
เป็นแล้ว
่
อ่า มีน้องมาช่วย
ผมสบายทุกทริปอยู่แล้ว
ไม่เฮียบอยเฮียเขาแบ่งหน้าที่กันไง
เจ้ามือต้องสบาย
เอ
เออเขา
เจ้า
อ
มีเขามีแบ่งหน้าที่กันไง
มือต้องสบาย
จ่ายตังค์อย่างเดียว
เออเป็น
ที่เหลือก็
ใครทำแทนเฮียพัด
เออ
เฮียพัดทำแผน
เออ
ผมกับคุณแม่จ่ายตังค์
แล้วน้องทำอะไร
เออ
ให้น้องเที่ยวอย่างเดียว
เออสบายสุด
สบายทุกเป็นอย่างนี้ทุกทริป
เออ เออ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ